สวัสดีครับผม wit skywalker ครับเมื่อคืนไลฟ์สดเพื่อนๆขอสูตรก๋วยเตี๋ยวผมก็เลยจะมาทำสูตรให้นี่แหละครับ ยังไงดูสูตรแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เมื่อไหร่คนจะถึงหมื่นสักที ครับก๋วยเตี๋ยวของผมเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นยาจีนครับเนื้อเปื่อยครับ ส่วนผสมหลักก็จะมี อบเชยห้าสิบกรัม ใบเตยครับประมาณสักสิบใบ ทำเป็นปมไว้อย่างนี้นะครับ รากผักชีห้าสิบกรัม อ่าขึ้นช่ายตั้งโอห้าสิบกรัมแล้วก็ หัวไชเท้าครับหัวไชเท้าประมาณสักสามหัวครับ ทีนี้ส่วนเครื่องปรุงยาจีนก็จะมี พริกไทยดำยี่สิบกรัมพริกไทยขาวยี่สิบกรัมโบยกักยี่สิบชวงเกียร์ยี่สิบ แล้วก็มีกระเทียมทุบทั้งเปลือกนะครับกระเทียมจีนหรือไทยก็ได้ ยี่สิบกรัมเหมือนกัน ผงปรุงรสหนึ่งร้อยกรัมครับเป็นของฝาไทยซุปใสนะครับ แล้วก็โซเดียมกลูตาเมตหนึ่งร้อยกรัม น้ำตาลทรายแดง เจ็ดร้อยกรัม สูตรนี้ใช้น้ำยี่สิบลิตรนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร ทีนี้ส่วนผสมที่เป็นน้ำก็จะมีเหล้าจีนใส่ไปประมาณสักหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ ซีอิ๊วขาว ใส่ไปสองร้อยมิลลิลิตรนะครับ สองร้อยมิลลิลิตร น้ำปลาทิพรสใส่ไปสามร้อยมิลลิลิตรครับผม ซีอิ๊วขาวเอาเป็นตาเด็กสมบูรณ์สลากแดงนะครับอันนี้ใช้ไปแปดร้อยมิลลิลิตรครับ ครับ ทีนี้ เราก็จะมาใส่ส่วนผสมทั้งหมดนะครับ อย่าลืมนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรส่วนเนื้อผมจะใส่ไปประมาณสิบห้าโลครับเป็นเนื้อส่วนไหนก็ได้แต่ผมชอบกินเนื้อส่วนอ่า ติดซี่โครงเนื้อลิ้นแล้วก็กระพุ้งแก้มไอ้พวกนี้มันจะมีเอ็นติดเวลาตุ๋นแล้วมันจะให้สัมผัสที่ดีเวลาที่เรากินนะครับ เราจะมาใส่ส่วนผสมก่อน เบื้องต้นเราก็ ไอ้พวกนี้ใส่เข้าไปได้เลยครับ ปกติผมจะมีมีที่ใส่แบบนี้ นะครับ ผมจะเอาใส่ไว้ในนี้เพื่อไม่ให้พวกเครื่องเทศมันกระจายนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ใส่ให้ดูนะออกเวนพอผมใส่ใส่ในนี้ไปแล้วทั้งหมดที่ผมไล่มาทั้งหมดคือใส่ในนี้แล้วนะครับไอ้พวกเครื่องเทศเพื่อไม่ให้มันกระจายส่วนที่ผมจะมาใส่ให้ดูก็จะเป็นพวก ใบเตยมันจะให้กลิ่นหอม พวกตังโอขึ้นช่ายพวกรากผักชีมันก็จะให้กลิ่นหอมอีกสัมผัสแบบหนึ่งที่ดีนะครับ ส่วนอบเชยเราใส่ประมาณเท่านี้ก็พอครับใส่เข้าไปเพื่อให้กลิ่นหอมมากขึ้น ส่วน หัวไชเท้าประโยชน์ของมันคือมันจะทำให้น้ำซุปเราหวานขึ้นแล้วก็จะทำให้น้ำซุปที่เราตุ๋นครั้งต่อไปมันดูดซึมอยู่ในเนื้อมัน ก็คือเป็นเหมือนกับซุปสต๊อกอะครับ ใส่เข้าไปเลย ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับอย่าลืม ส่วนผสมก็ เกลือด้วยครับเกลือห้าสิบกรัมใส่เกลือเข้าไปห้าสิบกรัมนะครับใส่เข้าไปเลย ผงปรุงรสก็ใส่เข้าไปเลยครับ สูตรนี้ผมตวงมาเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องห่วง กระเทียมใส่ใส่ได้เลยนะครับ โซเดียม น้ำตาลเจ็ดร้อยกรัม ใส่ไปเลย ทีนี้ไอ้ตรงนี้ผมจะมีที่ตวง ผมจะมีถ้วยตวงเล็กนี่ถ้วยนี้มันจะสามร้อยมิลลิลิตรนะครับ ให้เราใส่ ซีอิ๊วขาวฉลากแดงลงไปก่อน ก็เต็มนี้ก็จะสามร้อยอะครับ เราใส่ทั้งหมดแปดร้อยอ๋อขวดนี้ขวดนี้มันเจ็ดร้อยครับผมก็ใส่หมดขวดนี้เลย ก็จะพอดีครับ ใส่หมดขวดไปเลยหนึ่งขวดอันนี้มีขายนะครับตามเซเว่นตามโลตัสบิ๊กซีเล็กมีหมด ใส่เข้าไปหมดเลย จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาทิพรสนะครับมันจะให้ความเค็มแล้วก็มีความหวานนิดหน่อย อันนี้ใส่เต็มแก้วนี้ก็สามร้อยพอดีครับสามร้อยมิลลิลิตร พยายามหาที่ตวงนะครับเพื่อให้สูตรเรามันนิ่ง ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเราอย่าเพิ่งใส่ครบสามร้อยก็ได้ครับสักสองร้อยห้าสิบก่อนก็ได้ แล้วเราก็ค่อยปรุงต่ออีกรอบนึง นะครับ เหล้าจีนครับเหล้าจีนนี้มันจะตัดความคาวของเนื้อแล้วก็จะให้รสชาติสัมผัสที่ลึก ใส่ไปประมาณสักหนึ่งร้อยมิลลิลิตรแล้วกันครับใส่เข้าไปเลย จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำสลากส้มตาเด็กสมบูรณ์เหมือนกัน สองร้อยครับ อันนี้ถ้าใส่แล้วสีมันจะดูเข้มขึ้นนะครับแล้วก็น้ำซุปจะมีรสหวาน แต่ถ้าใครอยากให้น้ำซุปมันใสกว่านี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำให้น้อยลงแล้วแต่ชอบครับ อ่ะทีนี้เราก็เร่งไฟให้ร้อน เร่งไฟให้เดือดเลยนะครับ เอาให้มันเดือด แล้วเราก็ค่อยมาชิมรสอีกทีนึง อ่ะทีนี้เดี๋ยวตากล้องเข้ามาดูตรงนี้ครับ นะครับหลังจากที่เราใส่อันนี้ผมใส่เนื้อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตักเนื้อให้ดู เนื้อส่วนที่ผมชอบใช้ก็มักจะเป็นพวกเนื้อติดเอ็นนะครับเป็นเนื้ออย่างนี้เห็นไหมครับมันจะมีเอ็น เนื้ออย่างนี้มันจะไม่เลี่ยนมากเกินไปเวลาเรากินแล้วเอ็นเปื่อยตุ๋นเนี่ยมันจะพอดีมาก ถ้าเราไปเอาประเภทเนื้อดีๆแบบ เนื้อสันในอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราทำแล้วมันจะแห้ง เวลาตักมาเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วเนื้อมันจะเป็นขุยๆมันเป็นผงอ่ะมันไม่อร่อยครับผม แล้วก็ก็จะมีพวกเนื้ออันนี้เนื้อติดชายโครงมันก็จะมีเอ็นผสมมันมันจะทำให้การกินไม่ไม่รู้สึกเลี่ยนเกินไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบใช้ก็จะเป็นเครื่องใน ประเภทอ่าดอกจอก ดอกจอกขอบกระด้งแล้วก็เอ็นแก้ว แต่ถ้าเบื้องต้นเราทำขายเองนะครับไอ้อุปกรณ์พวกนี้เนื้อเนื้อแบบแพงๆอย่างนี้ไม่ต้องก็ได้ผมทำเพราะผมอยากกินเองครับทำเพราะผมชอบ ส่วนคนอื่นทำขายแนะนำเป็นเศษเนื้อก็ได้ครับ เป็นประเภทเศษเนื้อประมาณนี้เวลาเราซื้อก็จะขายเป็นเขาเรียกเศษเนื้อมันก็จะมีมันมีอะไรแซม มันก็จะพอดีที่เวลาเรากินถ้าเราทำขายให้ทำประมาณนี้แต่เราทำเอาหน้าให้ทำเหมือนผม <laughs> ก็เดี๋ยวรอมันเดือดเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันครับ สต็อปก่อนครับ อ่าครับทีนี้ก็เดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวก็มาเปิดให้ดูครับ ทุบต้องระวังนะครับเพราะเวลาเปิดที่แรกมันจะควันกระจาย ต้องระวังให้ดีเดี๋ยวลวกแขน โอเค วางไว้ก่อน เนี่ยโอ้กลิ่นหอมฉุนเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้ำซุปกันก่อน น้ำซุปที่ได้จากสูตรเมื่อกี้มันก็จะน้ำซุปสีประมาณนี้เห็นไหมครับ ไม่ดำจนเกินไป เนี่ยเราก็มาชิมน้ำซุป โคตรอร่อย อร่อย เป๊ะครับตามสูตรเป๊ะ นี่ข้อดีของการที่เราเอาเนื้อมาต้มในน้ำน้ำซุปเนี่ยมันจะทำให้มีความเข้มข้นของรสชาติเนื้อออกมา ถ้าเกิดเราเลือกส่วนที่มันเป็นมันมากเกินไปมันก็จะทำให้น้ำซุปของเราเลี่ยน นะครับ นี้เดี๋ยวผมจะมาตักเนื้อให้ดูก่อนเนื้อก็น่าจะเปื่อยได้ที่แล้วแหละครับเดี๋ยวตากล้องเข้ามาดูเนื้อครับ โอเคครับนี่เป็นเนื้อ พอเนื้อเรามันตุ๋นได้ที่แล้วเราต้องเอาขึ้นนะครับไม่งั้นมันจะเปื่อยมากจนเกินไปอันนี้เป็นส่วนเอ็น โอเค กับเนื้อก็จะน่าจะประมาณนี้เห็นไหมครับ น่ากินอยู่นะ ตอนที่ยังไม่มีลูกค้าเราก็ตุ๋นด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เนื้อมันเปื่อย โดยส่วนตัวผมแล้วผมเป็นคนชอบกินเนื้อส่วนเอ็นมาก โอเคอ่ะตักมาประมาณนี้ นี้เดี๋ยวผมจะ มาทำเกาเหลาแล้วกัน หัวเร่งไฟครับ ไม่อยากกินเส้นครับอยากกินเกาเหลา ส่วนที่เราจะใส่ก็เลือกส่วนที่เป็นเอ็น โอ้เห็นแล้วมันเจ๋งเป้ง เห็นไหมครับ เอ็นนี่ ได้ที่เลยตุนประมาณสามชั่วโมงครับเอ็นก็จะพอดีอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยสบาย ครับ เอาเนื้อส่วนเอ็นมา อันนี้อันนี้เป็นเศษเนื้อครับเห็นไหมครับมันจะมีมันแทรกอยู่ เป็นเศษเนื้อ ส่วนนี้เป็นเนื้อติดซี่โครงเนื้อติดซี่โครงมันจะมีความแตกต่างกันตรงที่มันจะมีเอ็นผสมมัน แต่มันจะมีความเหนียวของเนื้ออยู่เห็นไหมครับจะเป็นอย่างนี้ เนื้อติดซี่โครง เนื้อส่วนท้องจะเป็นลักษณะอย่างนี้มีมันผสมเอ็นแล้วก็เนื้ออยู่ด้วยกัน ครับ นะ ทีนี้ เราก็ใส่ส่วนผสมอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับถ้าทำขายนะครับ ใส่ผักบุ้ง ผักบุ้งแล้วก็ถั่วงอกครับแล้วก็เอามาลวกสักแป๊บ พยายามลวกแยกช่องกันนะครับเพราะเกิดถ้าเราเอาไปลวกอยู่ด้วยกันมันจะทำให้น้ำซุปมันเน่าได้ง่ายนะครับ คือน้ำซุปที่มันเหลือเนี่ย เราเก็บด้วยการเอาใส่ถังปล่อยให้เย็นแล้วก็เอาไปแช่แข็งเอาไว้มันก็จะเก็บได้เป็นเดือนเลย แต่ถ้าน้ำซุปถ้าเก็บได้เป็นเดือนนี่ก็แย่แล้วครับ เราทำก๋วยเตี๋ยวนะครับไม่ได้ทำฟอสซิล อ่าอย่างนั้นก็ ส่วนตัวผมเป็นคน เป็นคนชอบเอาเนื้อมาลวกอีกทีนึงเพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไปเพราะบางทีเราไม่ได้ขายทันทีครับ ลวกเนื้อในน้ำนี้อีกนิดนึง จังหวะที่เราลวกเราก็จะได้หัวไชเท้าโผล่มาด้วย วับ เห็นไหมครับน่ากินทีเดียว จึ๊บ ใส่นี่เสร็จแล้วก็ ใส่ ขึ้นช่าย เขาเรียกผักชีโรยหน้าอย่างเงี้ย ก็ใส่เข้าไป หอมเจียว พริกไทยนิดหน่อย เอาเข้าจริงเวลาเราขายให้ลูกค้าเราไม่ต้องปรุงให้เขามากมายหรอกครับ ส่วนตัวผมเป็นคนไม่กินก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะผมเกลียดรสชาติที่เปรี้ยวๆของมันและผมอยากจะฝากบอกแม่ค้าว่ามึงไม่ต้องปรุงให้กูหรอกกูปรุงเองได้ครับ นั่นแหละครับสิ่งที่อยากทำ โอเคครับหน้าตามก็จะประมาณนี้ อร่อยอยู่แล้วก็ลองไปทำตามดูนะครับ ถ้าไม่อยากมากินที่ร้านก็กินที่บ้านครับ ทำตามที่ผมเลยเป๊ะ ขอบคุณครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าดูแต่คลิปพนันนักเลย คลิปอื่นๆผมก็ทำครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ